ค่ะทีนี้เรามาทราบถึงบทบาทของทีม แล้วก็ประโยชน์ในการที่เป็นทีมกันนะคะ กลุ่มกับทีมเนี่ยนะคะสามารถที่จะนะคะเกิดขึ้นในทุกองค์การได้นะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกกลุ่มจะสามารถพัฒนาขึ้นมาเป็นทีมถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่านะคะเมื่อมีนะกลุ่มหรือว่าทีมในกลุ่มแล้วเนี่ยนะคะ มันสามารถช่วยพัฒนาด้านไหนขององค์กรให้เกิดความสามารถในการแข่งขันได้นะคะซึ่งผู้นำเนี่ยจะต้องเรียนรู้ว่านะคะการที่งานนั้นจะประสบความสำเร็จนะคะเขาจะต้องอาศัยความเป็นทีมเวิร์กนะคะอันแรกนะคะประการแรกก็คือสามารถนะเมื่อมีทีมเวิร์กแล้วเนี่ยนะคะสามารถสร้างประสิทธิผลนะคะเขาเรียกว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนั่นเองนะคะแล้วก็สามารถที่จะนะคะ ตอบสนองนะคะความต้องการของลูกค้าหรือผู้บริโภคได้อย่างทันท่วงทีนะคะเพราะว่าอย่างเช่นทีม support นะคะทีมให้บริการหรือว่า ทีมขายเนี่ยนะคะจะต้องมีความว่องไวนะคะต่อการที่เข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคนั่นเองนะคะ ประการที่ 3 ก็คือว่านะคะสามารถที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ มีครั้งหนึ่งนะคะบริษัท SCG เนี่ยนะคะได้ ให้นะคะ พนักงานเนี่ยรวมกลุ่มกันนะคะเพื่อที่จะสร้างนวัตกรรมนะคะสักงานหนึ่งขึ้นมานะคะปรากฏว่านะคะก็จะมีทีมหนึ่งนะคะที่สามารถเนี่ย ได้ชัยชนะหรือว่าได้ นวัตกรรมที่เขาคิดขึ้นนะคะ เป็นประโยชน์แล้วก็ได้รับ รางวัลชนะเลิศซึ่งก็คือนะคะเขาใช้รถปิกอัพเก่าๆเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ใช้ ที่โม่นะคะโม่ปูนซีเมนต์เนี่ยนะคะเอาขึ้นไว้ บนรถปิกอัพอันนั้นนะคะแล้วก็สามารถที่จะนะคะ ผลิตหรือว่าโม่ปูนซีเมนต์ได้แล้วก็ สามารถรถปิกอัพเนี่ยนะสามารถวิ่งเข้าไปตามตรอกซอกซอยนะคะซึ่งปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นนวัตกรรมอันนี้ชื่อว่ารถโม่หินเล็กเนี่ยนะคะเข้าไปตามตรอกซอกซอยนะคะซึ่งสามารถSCG ก็สามารถที่จะรองรับผู้บริโภคกลุ่มที่เป็น user หรือว่าผู้บริโภคที่อยู่ตามบ้านนะคะได้ เหมือนกับว่าขยายกลุ่มเป้าหมายให้กิจการได้มากขึ้นนั่นเองนะคะไม่ใช่ว่ามุ่งแต่จะขายปูนให้กับ ห้างร้านหรือบริษัทใหญ่ๆหรือว่ารัฐบาลนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะกลุ่มกับทีมเนี่ยนะคะสามารถที่จะนะสร้างแรงจูงใจแล้วก็นะคะสร้างแรงบันดาลใจให้กันและกันนะคะซึ่งการมีทีมเวิร์กที่ดีเนี่ยนะคะมันก็สามารถทำให้องค์กรนั้นน่ะนะคะผ่านพ้นอุปสรรคหรือว่ามีเรื่องอะไรก็สามารถที่จะขจัดปัญหาหรือว่าความไม่พึงพอใจหรือว่าความไม่ลงรอยกันด้วยการเป็นทีมเวิร์กหรือว่าความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าประเภทนะคะของทีมกรุ๊ปกับทีมเนี่ยนะคะในองค์การเนี่ยนะคะมันจะมีที่มาแตกต่างกันนะคะ เราสามารถที่จะแบ่งหลวมๆก็คือว่ากลุ่มที่เป็น formal คือกลุ่มที่เป็นทางการนะคะ หรือกลุ่มที่เขาเรียกว่า informal group คือกลุ่มไม่เป็นทางการ ซึ่งอันนี้นะคะถ้ากลุ่ม formal group เนี่ยนะคะอาจจะเป็นทีมหรือกลุ่มที่ตั้งโดยได้รับการแต่งตั้งโดยผู้บริหาร แต่ถ้าเป็น informal group เนี่ยนะคะ จะสร้างโดยพนักงานนะคะที่เป็น สมาชิกในองค์การอันนั้นนะคะ ซึ่งได้แก่ อาจจะเป็นกลุ่ม friendship ก็ได้นะคะกลุ่มเพื่อนนะคะหรือกลุ่มที่นะคะมีความสนใจร่วมกันนะคะหรือว่าเขาเรียกว่า interest group เช่นพนักงานของการบินไทยเนี่ยนะคะเมื่อมีเวลาว่างก็รวมตัวกันเป็นจิตอาสาที่จะ ช่วยตำรวจท่องเที่ยวนะคะให้ คำแนะนำหรือว่าให้ข้อมูลด้านท่องเที่ยวกับนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นต้นนะคะ ส่วนเรื่องของนะคะ formal group นะคะก็จะนะคะแบ่งได้เป็น 7 ประเภทด้วยกันนะคะประเภทแรกเขาเรียกว่า cross functional team ก็คือว่าเป็นทีมที่นะคะสามารถ ทำข้ามหน้าที่กันหรือว่าปฏิบัติงานข้ามสายงานกันนั่นเองนะคะที่มักจะทำการประสานงานกันนะคะ ที่เกี่ยวข้องกัน ทีนี้ กลุ่มที่ 2 ก็คือ cross cultural team นะคะ กลุ่มนี้นะคะอาจจะหมายถึงกลุ่มที่นะมีประสบการณ์ทางด้านต่างประเทศ เป็นกลุ่มที่ให้คำแนะนำนะคะไม่ว่าทีมนั้นนะคะทีมใดในบริษัทจะเดินทางไปต่างประเทศ หรือว่าไปในประเทศที่กลุ่มนั้นนะคะมีความเชี่ยวชาญความชำนาญเรื่องเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมในประเทศนั้นๆ เป็นอย่างดีเป็นต้นนะคะ กลุ่มที่ 3เขาเรียกว่า top management team นึกง่ายๆเลยว่าผู้บริหารเนี่ยเหมือนเปรียบเสมือนยอดมนุษย์นะคะ ยอดมนุษย์เนี่ยนะคะเขาก็จะ เป็นเขาเรียกอะไรอยู่ในบอร์ดนะคะที่จะต้องนะคะตัดสินใจแล้วก็มีเรื่องที่จะต้องถกเถียงนะคะ ต่อมานะคะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า R&D Research and Development นะทีมนะคะกลุ่มนี้ก็จะมีความสนใจเชี่ยวชาญเฉพาะเรื่องนะคะในการพัฒนาสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในองค์กรนะคะกลุ่มที่ 5 ก็คือกลุ่มเขาเรียกว่า Command Group ก็คือกลุ่มที่นะเกิดขึ้นในการที่จะรับคำสั่งมาปฏิบัตินะคะหรืออาจจะเป็นการประเมินเขาเรียกอะไร ประเมินคุณภาพขององค์กรนั่นเองนะคะกลุ่มที่ 6เขาเรียกว่า Task Force ก็คือกลุ่มเฉพาะกิจที่เกิดขึ้นนะคะอาจจะมอบหมายให้เป็นในกรณีพิเศษนะคะอย่างเช่นงานปีใหม่หรืองานสังสรรค์พนักงานนะคะกลุ่มสุดท้ายเขาเรียกว่า virtual teams นะคะ คือทีมเสมือนนั่นเองนะคะปัจจุบันนี้การทำงานหลาย ๆ ที่นะคะก็จะ เกิด virtual team เกิดขึ้น ซึ่งไม่ต้องมีออฟฟิศอะค่ะนะคะเราสามารถที่จะประสานงานหรือว่าทำงานผ่านไลน์หรือว่าทำงานผ่านอุปกรณ์สื่อสารโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างนี้เป็นต้นค่ะ